สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับการสรุปเนื้อหาของเกม Final Fantasy 16 นะครับ โดย part นี้จะเป็น part ที่ สอง แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงก็ขออนุญาตเริ่มต้นเนื้อเรื่องเลยแล้วกันนะฮะสำหรับ part ที่ สอง จะเริ่มต้นโดยการที่คลายฟ์เนี่ยได้ฟื้นขึ้นมาจากการปลุกของเทียมัตซึ่งเป็นหนึ่งในทีมของเขาเอง และดูเหมือนว่าทางคลายฟ์เนี่ยก็จะสลบไปสักพักใหญ่ๆ จนทำให้รู้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันของคลายฟ์เนี่ยได้เสียทีมของเขาไปคนหนึ่งทำให้เหลืออยู่แค่ สาม คนในการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ของพวกเขานะครับ และดูเหมือนว่าการต่อสู้ของทั้งสองอาณาจักรได้แก่ไอรอนบัตและสาธารณรัฐดัมเมเคียนเนี่ยต่างคนก็ต่างล่าถอยกันเรียบร้อยหมดแล้ว แต่ยังไงก็ตามเนี่ยทั้ง สาม คนของคลายฟ์ครับก็ยังคงต้องมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติภารกิจในการจัดการโดมิแนนต์ชิวาให้สำเร็จต่อไป เพราะว่าต่างคนก็ต่างคิดว่าถ้ากลับไปมือเปล่าเนี่ยยังไงเนี่ยตัวรัฐซันเบกก็คงจะเอาชีวิตของพวกเขาแน่นอนอยู่แล้ว ในระหว่างที่พวกเขากำลังติดตามการล่าถอยของกองทัพไอรอนบัตก็บังเอิญไปพบกับกองทัพเล็กของไอรอนบัตที่กำลังล่าถอยอยู่ และพบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังถูกทหารไอรอนบัตจับเป็นเชลย แล้วก็ถูกปฏิบัติเหมือนไม่ใช่มนุษย์ทำให้ทีมคลายฟ์สามารถคาดเดาได้ทันทีว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นโดมิแนนต์หรือร่างสถิตของมนต์อสูรชีวาที่พวกเขาตามหากันอยู่ เพราะตามความเชื่อของชาวไอรอนบัตหรือลัทธิคริสตไลออร์โธดอกพวกเขาต่างถูกสอนว่าโดมิแนนต์เนี่ยทุกคนคือความผิดปกติ ความไม่บริสุทธิ์และเกิดจากบาปที่ชั่วร้าย ทีมของคลายฟ์จึงตัดสินใจที่จะเข้าจู่โจมเพื่อชิงตัวชีวาโดมิแนนต์จากกองทัพ และหนึ่งในทหารของไอรอนบัตที่เห็นว่าพรรคพวกตัวเองนั้นถูกซุ่มโจมตี ก็รีบคว้าเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นเชลยอยู่ เอามีดมาจ่อคอ และบังคับให้ผู้หญิงซึ่งเป็นชีวาโดมิแนนต์เนี่ยเข้าต่อสู้กับกลุ่มของคลายฟ์ และก็เกิดเป็นการต่อสู้กันระหว่างโดมิแนนต์ชีวากับกลุ่มของคลายฟ์ทั้ง สาม คน ผลของการต่อสู้คือคลายฟ์ได้รับชัยชนะ ส่วนโดมิแนนต์ชีวาก็หมดสติอยู่ตรงนั้นสถานที่นั้น พอถึงเวลาที่คลายฟ์จะลงดาบเผด็จศึก ก็ช็อกกับสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้า เมื่อพบว่าผู้หญิงคนนี้คือจิลเพื่อนในวัยเด็กของเขา และระหว่างที่คลายฟ์กำลังอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่กล้าลงมือ หนึ่งในทีมของเขาก็พุ่งเข้ามาเพื่อที่จะลงมือฆ่าเอง แต่กลับถูกขวานของทหารไอรอนบัตที่พุ่งมาจากด้านบนเสียบเข้าที่ไหล่อย่างจัง ทำให้กลุ่มของคลายฟ์จำเป็นต้องสู้กับทหารของไอรอนบัตที่เข้ามาสมทบทีหลัง หลังจากนั้นที่จัดการทหารลงได้ เทียมัสซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มของคลายฟ์ก็สั่งให้คลายฟ์จัดการฆ่าโดมิแนนต์ชิวาซะ แต่คลายฟ์ก็ปฏิเสธทำให้ทั้งสองคนเนี่ยต่อสู้กัน และผลก็คือคลายฟ์สามารถเอาชนะเทียมัสลงได้ จากนั้นทหารของไอรอนบัตอีกกองทัพก็เข้ามาสมทบเพิ่มเติม สิ่งที่คลายฟ์ทำได้ในตอนนี้ก็คือการวิ่งเข้าไปปกป้องจิลจากทหารที่เข้ามาทั้งหมด และในระหว่างที่ดูเหมือนกำลังหมดความหวังในการมีชีวิตรอดนั้น อยู่ดีๆก็มีสายฟ้ามาจากไหนไม่รู้ผ่าลงกลางกองทัพของไอรอนบัต กลุ่มควันก็ตลบอบอวนทำให้ไคลฟ์มองไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น พอควันจางลงก็พบกับชายวัยกลางคนที่ชื่อว่าซิด พร้อมกับทหารของไอรอนบัตที่นอนหมดสติอยู่รายล้อมเขาเต็มไปหมด ซิดได้เรียกให้ไคลฟ์ติดตามเขาไป ซึ่งไคลฟ์เองก็อยู่ในสถานการณ์ที่มึนงง ก็ไม่มีทางเลือกจึงได้อุ้มจิลแล้วก็ติดตามชายที่เป็นปริศนาสำหรับเขาเดินตามไปเรื่อยๆ และภาพก็ตัดมาที่กลุ่มทหารที่นำโดยผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็ได้อยู่ในการประชุมสภาของสาธารณรัฐนาเมเคียนก่อนหน้านี้
My proud desert isle.
ผู้หญิงคนนี้ก็บ่นกับตัวเองว่า คิดว่าโดมิเนนต์ไททันจะสามารถทำได้ดีกว่านี้ซะอีก
But you had taken care when chasing.
และระหว่างนั้นก็เกิดเหตุการณ์ที่ซิดเนี่ยเข้าไปช่วยไคลฟ์และจิลและเรียกสายฟ้าลงมาจัดการทหารไอรอนบัตทั้งหมด แล้วก็ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยที่เห็นเหตุการณ์ดังกล่าวก็จะรู้จักกับซิดอยู่แล้ว จากนั้นจึงสั่งให้ทหารเนี่ยไประดมคนเพิ่มเติมเพื่อที่จะติดตามกลุ่มของไคลฟ์และซิดไป สลับกลับมาที่ไคลฟ์ซึ่งกำลังนั่งมองจิลและละเมอเหมือนเป็นหนังอินเดียว่าจิลนี่เธอจริงๆเหรอ จากนั้นซิดก็เข้ามาพูดคุยกับไคลฟ์ทำให้เราได้รู้ว่าหมาที่อยู่ข้างๆจิลเนี่ยก็คือหมาในวัยเด็กที่ไคลฟ์และจิลต่างได้เลี้ยงเอาไว้ ชื่อว่าทอร์กอล สักพักซิดก็พาไคลฟ์และจิลไปที่หลุมหลบภัย ที่ซึ่งเคยเป็นทุ่งหญ้าเขียวขจี แต่ปัจจุบันได้กลายเป็นเศษซากจากการถูกกลืนกินของไบรท์ ในขณะที่เดินทางไปได้สักพักไคลฟ์ก็สัมผัสได้ว่าพวกเขาเนี่ยกำลังเดินทางเข้าใจกลางพื้นที่มรณะ แต่ซิดก็พูดให้คลายกังวลว่าไบรท์เนี่ยมันกัดกินพื้นที่เนี้ยจนเหลือแต่ซากไปหมดแล้ว ซึ่งก็จะไม่มีทั้งต้นไม้ สัตว์ เวทมนต์ และแน่นอนว่าไม่มีศัตรูของพวกเขาด้วยเช่นกัน พอถึงที่หมายไคลฟ์ก็พบกับซากโบราณสถานขนาดใหญ่ ที่ดูเหมือนจะสามารถป้องกันเขม่าวดำจากบรรยากาศด้านนอกได้ทำให้สามารถอาศัยอยู่ภายในสถานที่นี้ได้ พอเข้าไปด้านในกลับไม่เป็นอย่างที่เขาคิด เขาพบผู้คนมากมายอาศัยอยู่รวมกันเป็น community ย่อมๆ จากนั้นซิดก็ส่งจิลให้กับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าทาจ้า ซึ่งเป็นหมอประจำของที่นี่ให้เขาไปช่วยรักษาจิล
Taken care of her for you.
หลังจากนั้นซิดได้เรียกไคลฟ์ไปที่ห้องทำงานของเขา และจากการพูดคุยกันเนี่ยทำให้เรารู้ว่าซิดตั้งใจที่จะช่วยไคลฟ์และจิลโดยไม่ได้หวังผลตอบแทน แต่อย่างไรก็ตามเขาก็ยังอยากให้ไคลฟ์เนี่ยมาเข้าร่วมกองกำลังของเขา แต่ในขณะที่เป้าหมายของไคลฟ์เองเนี่ยคือการแก้แค้นให้น้องชาย โดยการหาคนที่เป็น Dominant แห่งไฟตนที่สองหรือก็คืออสูรอิฟิต และก็จัดการคนคนนั้นซะ และนั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถยืนหยัดและมีชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้ได้ พอซิดได้ยินดังนั้นก็บอกไคลฟ์ไปว่าเคยมีสายของเขารายงานมาว่าพบเห็นคนกลุ่มหนึ่งซึ่งหลบหนีจากทางการ แล้วก็ไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ถูกปกครองโดยอาณาจักรลอสวิง และหนึ่งในนั้นน่ะก็มีเชื่อกันว่าเป็น Dominant แห่งไฟ โดยซิดเองก็เสนอตัวที่จะช่วยนำทางให้ไคลฟ์นะ แล้วก็ภาพเนี่ยก็เปลี่ยนตัดมาที่ป่าใหญ่เกรทวูดหรือป่าคืนนิรันดร์ที่บอกถึงความหนาแน่นของต้นไม้ที่แสงอาทิตย์ก็ไม่อาจสาดส่องลงมาถึง และก็มีสัตว์ร้ายนานาพันธุ์เลยที่อาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ มันจึงทำเป็นหน้าที่เสมือนกับเกราะป้องกันทางธรรมชาติระหว่างคริสตัลเบลต์กับอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ซันเบก และระหว่างที่ซิดและไคลฟ์และทอลโก้นะครับเดินทางไปในป่าเนี้ยก็ได้เจอสัตว์ร้ายต่างๆมากมายเลย และเราก็ทำให้รู้ว่าซิดเนี่ยเป็น Dominant แห่งสายฟ้า ซึ่งมีไอคอนลามูสถิตอยู่ และความฝันของซิดเนี่ยก็คือการที่ให้ Dominant และ Bearer เนี่ยอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคมได้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขามองว่าทั้งสองเนี่ยเป็นพรสวรรค์จากฟ้าชัดๆเลย และควรได้รับการยกย่องหรือการยินดีจากผู้คนด้วยซ้ำไม่ใช่ถูกไล่อย่างพวกนอกรีต หรือไม่ก็ถูกนำมาเป็นเครื่องมือแล้วก็ถูกเขี่ยทิ้งไปอย่างไร้ค่า จากนั้นไคลฟ์และซิดเองก็ออกเดินทางต่อ จนไปบังเอิญพบเห็นกับทหารกลุ่มหนึ่งกับผู้หญิงที่กำลังเหมือนสืบหาอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งซิดเองก็บอกกับไคลฟ์ว่าผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าเบเนดิกตาฮาร์มันเป็นผู้บัญชาการหน่วยข่าวกรองของอาณาจักรวารูธ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ถูกทหารพบเนี่ยในระหว่างที่กำลังซุ่มดูอยู่ ก็จึงเกิดการต่อสู้กัน และพอหลังจากการต่อสู้จบซิดก็จะกล่าวชมไคลฟ์ถึงทักษะการต่อสู้ รวมถึงพลังที่ได้รับพรมาจากไอคอนฟินิกซ์ และก็สงสัยว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าว่ากันตามตำรา ผู้สร้างเนี่ยได้สร้างไอคอนทั้ง แปด ขึ้นมาตามธาตุของโลกใบนี้ ซึ่งถ้าอ้างอิงตามตำราแล้วเนี่ยไอคอนแห่งไฟก็ควรจะมีแค่ตนเดียวไม่ใช่มีถึงสองตน และคนที่น่าจะให้คำตอบได้ดีที่สุดเนี่ยก็คงอยู่ที่หมู่บ้านลอสวิง และทั้งคู่ก็เดินทางมาถึงลอสวิงหนึ่งในหมู่บ้านของอาณาจักรซานเบก ซิดได้พาไคลฟ์ไปพบกับหน่วยสอดแนมของเขา ซึ่งนำโดยชายที่ชื่อว่ากราฟ ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันของหมู่บ้านนี้ คือมีพวกชนชั้นสูง ได้พาพวก Bearer มาที่หมู่บ้านนี้ด้วยเช่นกัน และในนั้นเนี่ยก็ยังไม่มั่นใจว่ามีคนที่เป็น Dominant ด้วยหรือเปล่า และระหว่างที่กำลังพูดคุยกันอยู่นั้น กลุ่มของไคลฟ์ก็โดนทหารที่กำลังลาดตระเวนอยู่พบเข้าพอดี ไคลฟ์ก็เลยวิ่งตามทหารคนนั้นไปเพื่อหวังจะปิดปาก และในระหว่างที่วิ่งไล่ตามกันอยู่นั้น ทหารคนนี้ก็ได้วิ่งหนีไปที่กลุ่มของเบเนดิกตาที่กำลังตั้งแคมป์คุยกับกลุ่มทหารของเธออยู่ สุดท้ายก็โดนกระซวกลำไส้ลงไปคุยกับรากมะม่วง ข้อหาที่เปิดเผยที่อยู่ของกลุ่มของเธอ และนี่ก็เป็นการพบกันครั้งแรกระหว่างเบเนดิกตากับไคลฟ์ซึ่งตอนนี้เบเนดิกตาเนี่ยก็ไม่ได้รู้จักไคลฟ์แล้วก็รู้แค่ว่าไคลฟ์เนี่ยน่าจะเป็นแค่ Bearer และเป็นทหารของจักรวรรดิซานเบก จึงได้ทำการ summon อสูรรับใช้ออกมาหนึ่งตน ชื่อว่าชิราดะ และก็ยืนดูมันต่อสู้กับไคลฟ์จนหลังจากที่ไคลฟ์เนี่ยสามารถเอาชนะชิราดะได้แล้วเนี่ยซิดเองก็เข้ามาสมทบพอดีทำให้เราได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเบเนดิกตากับซิดรู้จักกันมาก่อน ในฐานะที่ซิดเคยเป็นผู้บัญชาการกองทัพของอาณาจักรวารูธและได้ทรยศต่ออาณาจักรเนื่องด้วยอุดมการณ์ที่ไม่ตรงกันระหว่างเขาและราชา และระหว่างที่พูดคุยกันอยู่นั้นเองเนี่ยก็มีทหารคนหนึ่งเข้ามาแจ้งเบเนดิกต้าว่าพบ Dominant แล้ว พอเบเนดิกต้าได้ยินดังนั้นแล้วเนี่ยก็จึงไล่มนต์ลมขึ้นมาใส่กลุ่มของไคลฟ์แล้วก็ซิดและตัวเองเนี่ยก็ได้หนีไป ซึ่งทางซิดเองก็ได้สั่งให้กราฟเนี่ยรีบสะกดรอยตามไปเช่นกัน และภาพก็ตัดมาที่ป้อมปราการแห่งหนึ่ง ซึ่งก็จะพบว่าเบเนดิกต้าเนี่ยได้จับนักโทษคนหนึ่งเอาไว้ แล้วก็ดูเหมือนว่าเธอกำลังเจรจากับนักโทษคนนี้อยู่ ว่าเขาอ่ะมีพลังที่สามารถสังหารทวยเทพได้ แม้กระทั่งฟีนิกซ์เองก็ยังมอดไหม้ในเปลวไฟของเขา แต่ทำไมเขาเอาแต่กลับหลบซ่อนไม่ยอมรับในพลังของตัวเอง และจากนั้นก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้นักโทษคนนี้ยอมร่วมมือกับเธอซะ แล้วก็ในช่วงเวลาเดียวกันนี้เองที่กราฟเนี่ยสามารถสืบข่าวคราวและกลับมาแจ้งกลุ่มของไคลฟ์เพื่อให้ทราบว่าเจอป้อมปราการที่น่าสงสัยแห่งหนึ่งที่จับนักโทษอยู่ในนั้นเป็นจำนวนมาก และคาดว่าในนั้นเนี่ยน่าจะมี Dominant รวมอยู่ด้วย พอได้ยินดังนั้นแล้วเนี่ยซิดกับไคลฟ์ก็รีบมุ่งหน้าไปที่ป้อมปราการในวันรุ่งขึ้น ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังจะแอบลักลอบเข้าไปอยู่นั้น ก็ดูเหมือนว่าฝั่งเบเนดิกต้าเนี่ยจะรู้ตัวแล้วว่ามีคนทั้งสองเนี่ยแอบลักลอบเข้ามาในป้อมปราการ จึงได้จะไปรออยู่ที่โบสถ์และตั้งใจจะจัดการทั้งคู่เนี่ยภายในทีเดียว และหลังจากที่ซิดและไคลฟ์เนี่ยได้ลักลอบเข้าไปในป้อมปราการผ่านทางชั้นใต้ดิน เรื่อยๆ จนเดินทางมาถึงที่โบสถ์เนี่ยก็ได้พบกับเบเนดิกต้าที่นั่งรออยู่ เบเนดิกต้าได้พยายามชวนซิดให้กลับมาทำตามความฝันด้วยกันเหมือนแต่ก่อน แต่ก็ได้รับการปฏิเสธ ซึ่งเหตุการณ์ที่พวกเขาได้พูดคุยกันเนี่ยก็จะทำให้พอเราเดากันได้ว่าเบเนดิกต้าเนี่ยค่อนข้างมีใจให้กับซิดไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว แต่เนื่องด้วยอุดมการณ์เนี่ยกับหัวใจเนี่ยมันไปด้วยกันไม่ได้ทำให้เบเนดิกต้าเนี่ยเลือกที่ตัดสินใจจะอยู่ฝั่งอุดมการณ์และก็เลือกที่จะต่อสู้กับซิด ซึ่งจากเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้เราก็น่าจะพอเดากันได้แล้วว่าทางตัวเบเนดิกต้าเนี่ยเป็น Dominant และเป็น Dominant แห่งลม ก็นี่เธอก็เลือกที่จะปลดปล่อยพลังแล้วก็จะเข้าสู้ห้ำหั่นกับซิด
Stand back, Clive. Your move.
หลังจากที่ซิดได้พลาดท่าให้กับทางเบเนดิกตาแล้วเนี่ยเบเนดิกตาก็ได้รีบร้อนเดินออกไปโดยที่สั่งให้สมุนทั้งสองตัวเนี่ย จัดการกับไคลฟ์ต่อ และก็เป็นการต่อสู้กันระหว่างทั้งไคลฟ์แล้วก็อสูรทั้งสองตน พอหลังจากที่ไคลฟ์เนี่ยทำการจัดการอสูรทั้งสองตนได้เรียบร้อยแล้วนั้น ไคลฟ์ก็รีบวิ่งเข้าไปดูอาการของซิดที่กำลังนั่งบาดเจ็บอยู่ แต่อย่างไรก็ตามซิดบอกว่ารีบให้ไคลฟ์เนี่ยตามเบเนดิกตาไปเพื่อที่จะไม่ให้พลาดโอกาสที่จะเจอกับโดมิแนนต์ไฟตนนั้น ซึ่งไคลฟ์ก็ทำตามคำแนะนำของซิดแต่โดยดี แล้วก็รีบตามเบเนดิกตาขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้า พอถึงชั้นดาดฟ้าไคลฟ์ก็ได้พบกับเบเนดิกตาที่กำลังนั่งรออยู่
I confess I expected more from you, old man.
และหลังจากนั้น เบเนดิกตาก็ได้กล่าวชมไคลฟ์ที่สามารถจัดการอสูรทั้งสองของตนลงได้ และจากนั้นทั้งสองก็เริ่มต่อสู้กัน โดยผลของการต่อสู้เนี่ยจบลงที่เบเนดิกตาได้พลาดท่าให้กับไคลฟ์ และหลังจากนั้นซิดก็ขึ้นมาสมทบ และทั้งไคลฟ์และก็ซิดเนี่ยต่างก็พยายามที่จะเค้นที่อยู่ของโดมิแนนต์แห่งไฟตนที่สองที่เบเนดิกตาได้จับเอาไว้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเธอก็ไม่ให้ความร่วมมือ จนไคลฟ์เนี่ยทนความโกรธของตัวเองไม่ไหวจึงพยายามจะเข้าไปกระชากเบเนดิกตาขึ้นมา แต่ก็ดันปรากฏลำแสงสีเขียวจากตัวเบเนดิกตาขึ้นมา และลำแสงเนี่ยก็วิ่งเข้าไปหาไคลฟ์เหมือนว่าไคลฟ์กำลังดูดกลืนลำแสงนั้นอยู่ พอสิ้นลำแสงไคลฟ์ก็ลงไปดิ้นทุรนทุรายกับพื้น จบจังหวะได้เนี่ยเบเนดิกตาก็จะรีบใช้พลังของไอคอนการูดาเพื่อจะหลบหนี แต่สุดท้ายเนี่ยพลังของเธอกลับไม่ออกมาตามที่เธอต้องการ ในขณะที่ทุกคนกำลังชุลมุนอยู่บนดาดฟ้า โดมิแนนต์แห่งไฟอีกตนหนึ่งที่ถูกจับเอาไว้เป็นนักโทษเนี่ยก็สามารถหลบหนีออกมาได้ แล้วก็กำลังทำลายป้อมปราการแห่งนี้อยู่ และด้วยความชุลมุนวุ่นวายก็ทำให้ทหารของเบเนดิกตาเนี่ยขึ้นมารับตัวเธอและหลบหนีออกไปได้สำเร็จ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี้ยก็ทำให้ซิดและไคลฟ์เนี่ยสามารถสรุปได้ว่าไคลฟ์สามารถรับพลังจากไอคอนหรือจากโดมิแนนต์คนอื่นๆได้ เหมือนกับการที่เขารับพลังจากโจชัวซึ่งเป็นโดมิแนนต์ฟินิกซ์นั่นเอง และสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบเนื้อเรื่องของ Final Fantasy ภาค สิบหก part ที่ สอง เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเนี่ยก็สามารถรบกวนกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามช่องของเราได้นะครับผมสำหรับวันนี้
I created a diversion as commanded.
ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
The villagers escaped in the confusion. As should we.
Yes.